ให้กูถามให้กูสอมึงอะคักแน่
ครับ
อันมึงไปชกมวยเนี่ย มึงแพ้เขาแพ้ได
มวย แต่ ครับมันมวย
F ยัง
MMA
FMA
เออ
โอ้ยมึงหูจักก่อน FMA อีก
ผมไม่ได้
MMA มันคือมวยแบบไหน
มวยนอกข้อกัน
ล็อกข้อกัน
เออ
เออ
นอนตี
นอนตีกัน
นอนตีกัน
นอนตีกันมึงก็คือสิแบบว่าสิบ่ยืนตีเลยมันวะนี่ความหมายมึงเนี่ย
ผมไม่ยืนนะ
เออ
อย่างนี้ดู ผม เอาขาผม ล็อกกูตะลู
กูจะสู้
ในยิงมันไหน
ยิงมันไหนเลย สวัสดีครับ FC ครับพี่น้องหลายคนถามว่าไอ้สาธิตไปใส่ มันยังมาตายครับ มันยังอยู่ครับมันยังอยู่ในครอบครัวจ๊วดเดอะซีรีส์คือเขายากเวียกยากงาน แต่น้องไส้ก็คือน้องไส้
ครับ
มันคือสายเลือดผมคือครอบครัวผมพี่น้องครับ ยังบ่ตาย ไปชกมวย สองไฟต์ นะครับสองไฟต์
สอง
สองไฟต์แล้วนะครับ ชนะจักไฟต์ ตอบ สัวคือเขาได้มึงเนี่ย มันแก่นที่เขาครับพี่น้องไม่ต้องอะไรครับ
มรตลาจะไปอ่ะ มี รอบแรกครับ รอบแรกก็เสมอ
รอบแรกเสมอ
เออ
รอบสองแพ้
รอบรองก็แพ้เขา
ถามในฐานะอ้ายที่คุ้นเคยกับมึง
ครับ
คันแข่งอีหยังมึงถึงสิชนะตอบ ตอบแข่งหยังถึงสิชนะ
แข่ง กัน
เบิดซัวกะตอบไป
เบิดซัวกับผมเนี่ย
เอาพี่น้องครับอยู่ดีมีแฮงรอยยิ้มเสียงหัวเราะครับผมก็บ่ค่อยได้มีเวลามาถ่ายทอดเสียงหัวเราะให้พี่น้องเฮาพ่อตั้งแต่จักหยังเป็นหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับทีมงานผมยังฮักกันมั่นแก่นบ่ว่าจะเป็นจอนนี่มือปราบเสี่ยปุนะครับเซียงเพลนะครับสาธิตตายต่ำเชนแท่นนะครับป่องนะครับและทีมงานเหมือนเดิมมั่นแก่นแฮงขึ้นกว่าเก่าแต่ที่ว่าล่ะครับ ด้วยเมื่อลูกพี่ยุ่งกับภารกิจกับน้องๆกับพากันม่วนซื่นโฮแซวนะครับ สาธิตตอนนี้ก็ให้อยู่กับไอ้ปุเดี๋ยวอีกโดนๆอีกบ่โดนครับเดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวเบิ่งจ๊วดแน่นอนเดี๋ยวเบิ่ง MV เดี๋ยวเบิ่งหยังกับสาธิตแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับทุกอย่างก็ยังแฮปปี้นะครับในทีมงานนะครับส่วนตอนนี้ไฟหน้าส่งมัน ให้ปูพางไป เล่นมวยปล้ำเลย มวยปล้ำ
เปลี่ยนกติกาใหม่เลย
เปลี่ยนเป็นกติกาใหม่เป็นนอนนอนนอนอย่างเดียว
โดดเชือก
โดดเชือกโดดเชือกเลย ช่วย เฮ้ย ผู้สาวถามหาเด้อ ว่างๆ เขาไปหาผู้สาวให้เด้อ
ครับ
เอา ลาพี่น้องเขานะ สวัสดีครับ นี่ล่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม จอนนี่มือปราบเสี่ยปุ๊นะครับ และก็